AF นะคะ น้องต้นแล้วก็น้องบอสน้องนิวค่ะแต่ปูจับใส่กระด้ง
<laughs> ค่ะก็คือด้วยความเป็นเด็ก แต่จริงๆเราเราไม่ทำงานแบบเด็ก ๆ นะ จริงๆเราไม่ได้โซนมากมายค่ะ ก็ตามภาษาเด็กนิดหน่อยมี
จริงไหมคะน้อง
ครับผมจริงครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจกันทำงานเต็มที่
ใช
อืม
ครับผม
่
ค่ะ
จะปูใส่กระด้งแปลว่าอะไรครับ
จะปูใส่กระด้งเป็นสุภาษิตค่ะ แปลว่าแบบเด็กๆซุกซนเวลาปูเออเราก็ต้องจับใส่กระด้ง
อ๋อ
วิ่งใส่กัน
อ๋อใช่ครับ ไม่สนมากครับ ก็พอถึงเวลาจริงๆก็ตั้งใจทำงานกันครับผม
ค่ะ เพราะว่าจริงๆ
ใช่
ไม่ได้ซนแบบปูซนแบบลิงใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นลิงครับ
โอ้ย
แถว
ลพบุรีครับผม
เอาค่ะเป็นไงบ้างคะพอออกจากบ้านแล้วได้รับตำแหน่งแล้วชีวิตเปลี่ยนไปไหมเอ่ย
อ๋อ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านก็ค่อนข้างเปลี่ยนครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็เป็นเด็กธรรมดาครับแบบไม่มีใครรู้จักเรา
ค่ะ
แต่พอออกมาก็แบบมีแฟนคลับมาตามอะไรอย่างนี้แบบ
อ่า
แต่มันก็รู้สึกดีนะครับแบบเขาก็คอยให้กำลังใจเราแบบเอาข้าวเอาน้ำให้เรากินก็รู้สึกดีครับ
ค่ะ อืม
ใช่อบอุ่น
ผม
ค่ะ
มากตรงเนี้ยแหละ
ดีตรงข้าวกับน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าในบ้านสนิทกันมากเลยป่ะคะ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าจะอยู่อยู่มาจะแบบอยู่สีเดียวกันมาอะไรเงี้ยครับ ตอนร้อยคนครับผม
จะเป็นแก๊งเดียวกับพี่
ค่ะ
เป็นแก๊งเดียวกับพี่กีนพี่ป้าแพ้
กรีนอะไรอย่างนี
รอะไรเงี้ยครับ
ใช่อยู่แก๊งเดียวกัน
หนูอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบหกครับผม
สิบหก
สิบหกค่ะ
เท่ากันเลยค่ะ เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อตอนนี้อยู่ที่ลพบุรีครับผมพิบูลลพบุรีครับ
อ๋ออยู่ลพบุรีพอดีเลย
ครับผม
ค่ะ
เมืองลิงครับ
เมืองนี้ น้ำท่วมไหมคะตอนนี้
บ้านนี้
ท่วมครับปลาหนีหมดบ้านแล้วครับจะร้องไห้
จริงเหรอที่บ้านเลี้ยงปลาเหรอคะหรือ
ปลาดุกครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผมน้ำท่วมที่ท่าวุ้งครับ คนท่าวุ้งดูอยู่หรือเปล่าครับ
ฝากเก็บปลาบอสไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ แต่น้องนิวเรียนอยู่ที่
อยู่เบญจมาราชานุสรณ์ค่ะ
กรุงเทพใช่ไหมคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีท่วมไหมคะละบ้าน
ไม่ท่วมค่ะ
อ๋อ
แต่อีกไม่นานคงท่วม
ค่ะน้องนิวลืมใส่ตุ้มหูเหรอคะหรือว่าไง
อ๋อใส่ข้างเดียวค่ะเก๋ๆค่ะเขาให้มาข้างเดียว
อ๋อ ชอบไหมคะแฟชั่นเพื่อนแบบนี้
อ๋อ ก็แปลกดีครับตัวหมูใหญ่ดีครับ
นะหูไม่เท่ากัน หนูเป็นคนหูเบา
หนูบอกไปว่าอะไรเอ่ย
เชื่อคนง่ายครับ
อ้ายเก่งมากค่ะอาถามถึงข่าวเขาบอกว่ากุ๊กกิ๊กกันนี่จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ
โอ้ย
ก็เพื่อนกันแต่ว่าคนจะชอบแบบ คิดว่าอย่างนั้นอย่างอะไรไม่เชียร์อะไรมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมเอาเพื่อนกันนะครับ
ไอ้บ้านที่เชียร์ก็จะแบบเขาจะเหมือนชื่อบ้านว่า Friendship อะไรเงี้ยแบบก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเชียร์ไปทางแบบเพื่อนสนิทกันเลยอะไร
เล่นๆนะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าชอบคนตลกตลกไหมคะ
ครับ
ชอบสาวแบบฮาฮา
เหรอ
เอาตกลงชอบไหมคะ ชอบแนวไหนคะสาว
ก็ดี ครับ ก็พูดเยอะๆครับไม่รู้ตลกตลกเนี่ยครับ ก็ดีครับผม
ค่ะ แล้วหนูพูดเยอะไหมคะ หรือตลก
หนูคะหนูไม่รู้หนูปกติด้วยพูดเยอะไหม
พูดเยอะ ก็เยอะครับ แต่ว่าก็กลางๆ ไม่รู้เป็นบ้า
<laughs> เอาหนูก็เหยียบมาหน่อยเดี๋ยวตกค่ะเอาพูดถึงเพลงบ้างเป็นไงคะซิงเกิลของแต่ละคนค่ะ
เพลงของตัวเองเหรอครับ
ค่ะ
ก็เพลงบอสก็เป็นเพลงแบบ medium แนวฮิปฮอป R&B ครับผมก็แบบเป็นแนวฟังเรื่อยๆ
โยก
สบายๆหูแบบไม่แรงมากครับผมฟังสบายๆเรื่อย
ค่ะ น้องนิวล่ะคะ
คนนี้ก็เป็นแนว retro pop ค่ะ จะเป็น เอาชื่อเพลงได้ไหมคะอ่ะชื่อเพ
ได้บอกได้เลยหมด
ๆเอ้ย
ลงชื่อ
เต็มที่
เอาเอาชื่อเพลง
เพลงพูดไม่ออกค่ะ ฟังกันเยอะๆค่ะ ซื้ออัลบั้มค่ะ Showcase ค่ะ
เอาผมขอกลับมาครับชื่อเพลง Lovely Boss ครับผมชื่อตัวเองเลยครับ Lovely Boss ครับผม
อ่าแล้วเห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะวันที่
ค่ะ
อ๋อใช่ครับก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่
สามสิบ
30 ตุลาคมที่ Impact ครับผม Impact Arena เมืองทอี
อารีนาค่ะเมืองทอง ธาน
งธานีครับผม
เตรียมฟิตฟิตซ้อมไงบ้างคะคอนเสิร์ตครั้งแรกเราเลยนะ
ตอนนี้ก็กำลังแบบเตรียมพร้อมเรื่องการสั่นเอ้ย
คอนเสิร์ตการ
ไม่เอาดีกว่า
เรื่องโชว์
แสดง
เรื่องโชว์
เรื่องเต้น
เรื่องเต้นเรื่องเพลงครับผมก็กำลังซ้อมกันอยู่ครับผม
ใช่ของโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูมีแง้มๆไหมคะความพิเศษน้องนิว
เอ่อ
ไม่บอกค่ะ เก็บไว้ดูที่สามสิบดีกว่า
เพลงสามสิบดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไร
มันจะไม่ลุ้นครับผม
ออนแล้วคะ
เดี๋ยวมันจะไม่ลุ้นรอมาดูวันที่สามสิบเลยครับ ซื้อบัตรกันเยอะๆครับผม
อ่า
ด้วยกันค่ะให้กำลังใจพวกเรานะคะ
ค่ะเอาฝากอ้อนแฟนคลับหน่อยค่ะ แบบฝากขอบคุณหน่อยไหนๆก็ทำให้เราได้เข้าบ้านมีชื่อเสียงตอนนี้เนาะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากครับที่แบบคอยให้กำลังใจวัดมาตลอดตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วพอออกมานอกบ้านก็ยังตามให้กำลังใจอยู่อีกก็แบบจะมีแบบกลุ่มแฟนคลับที่แบบตามให้คอยให้ข้าวให้น้ำกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เหนื่อยมากครับผมแต่ว่ากลุ่มที่ไม่ได้ตามก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณพี่มากๆครับที่แบบคอยให้กำลังใจบอสอยู่ห่างๆขอบคุณครับ สัมผัสได้ครับ
ค่ะสำหรับหนูค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเอ่อไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับบ้านไหนก็ตามนะคะ ก็ที่คอยให้กำลังใจพวกเราเนี่ยมาตลอดเลย
ค่ะ อืม
คือแฟนคลับที่มาเขาจะไม่ได้รักแค่บ้านเดียวโอเคเขามีเขาเป็นแฟนคลับของคนนึงนะ แต่ว่าเขาก็จะให้กำลังใจพวกเราทุกคนทั้ง 12 คนเลยค่ะ ก็ตรงเนี้ยคือสิ่งที่แบบประทับใจมากๆ
อ่า
แล้วก็ คือสำหรับคนที่ไม่ได้มาตามอย่างที่บอสบอกค่ะ คือเราก็รักเหมือนกันค่ะคือ
ใช่ครับผม
ไม่ได้รักแตกต่างกันเลยรักเท่ากัน ก็ ขอบคุณที่คอยดูแลเรามาตลอด แล้วก็
ใช่ครับผม
โหวตเราจะแบบเออได้ตำแหน่งที่แบบค่อนข้างโอเค คือดีเลยแหละสำหรับในความฝันหนูนะ ก็อันนี้ก็แบบเยอะมากแล้วอะค่ะ
ใช่
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณคร
ขั่ะ
บ
ดีค่ะ
สวัสดีคร
น้องัโต้นโอ้โห
บ
นี่ใครคะเนี่ย
อ๋อนี่ต้นเมื่อตอนเอ่อเข้าบ้านวีคแรกๆฮะ
อ่านะคะ หน้าเหมือนพี่เอ็มเอ็มยังไงไม่รู้
ก็ตอนนั้นก็จะไว้หนวดแล้วก็น้ำหนักมากกว่านี้ประมาณสองกิโลครับผม
อ่านะคะ แต่ก็หล่อเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้จะมา thank you party กันที่นี่
ก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นเรื่องมินิคอนเสิร์ตนะฮะที่จะต้องร้องซิงเกิลของตัวเอง เพราะว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตแรกเลยที่จะร้องเพลงของตัวเองครับผม
รอดไหมคะ ถามตรง
ถ้าเรื่องร้องรอดครับ แต่ว่าเรื่องของการ perform อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ก็ต้องไปดูครับต้องใช้ feel สดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
เพลงผมจะต่างจากบอสกับปอตรงที่ของสองคนนั้นเขาจะเป็นแนวเต้นก็จะมีท่าล็อกไว้แต่ของผมไม่มีไงฮะเพราะมันจะเป็นแนวป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า ก็ต้องไปไหลกันดูที่นั่นนะ
ก็ต้องไปไลฟ์
จะมีหลงไหมคะวันนี้
<laughs> หลงคือฮะ
เสียงหลง
เสียงหลง
ไม่มีเนาะ
คงคงไม่มีฮะเสียงหลง <laughs> ฝึกมาเยอะครับเพลงนี้ ร้องเป็นร้อยรอบครับตอนในห้องอัด
ค่ะน้องต้นเป็นไงบ้างคะ พอได้รางวัลแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ คนรู้จักมากมาย
เปลี่ยนไปครับก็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 รู้สึกดีฮะที่แบบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกรักครับรู้สึกงานรักงานนี้ฮะ
อืมค่ะหมายถึงสาวๆอะไรเงี้ยเหรอคะ
โอ้ <laughs> แฟนคลับครับ เรื่องสาวๆคงต้องพักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานเยอะครับผม
อันนี้คือพักไว้ก่อนหรือว่ามีใบสั่งอะไรเงี้ยป่ะ
โอ้ยไม่ <laughs> ก็เป็นธรรมชาติว่ามันต้องห่างอะไรเงี้ยเวลาก็ต้องทุ่มให้งานครับผม
ค่ะอ่ะหมายถึงงานอย่างอื่นคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมวันที่สามสิบเนาะ
ครับผมก็ก็เริ่มมีเรียน voice ไปประมาณครั้งหนึ่งเรียน acting เรียน act เรียน dance ไปแล้วอะฮะก็
ค่ะ
ก็ก็อยู่ในช่วงกำลังเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะเตรียมความพร้อมอยู่
ใช่ครับ
อืมค่ะ คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
คิดว่าพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณสำหรับตัวผมเองน่าจะประมาณ 65เปอร์เซ็นต์ <laughs> ครับผมก็ยังต้องมีปัญหาเรื่องเอ่ออารมณ์ของการ acting อะไรเงี้ยว่าแบบเออยังสื่ออารมณ์ได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็บทก็ยังจำได้ไม่หมดครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องไปรอลุ้นกันดู
ก็ต้องรอลุ้น
เหลืออีกสิบกว่าวัน
เหลืออีกสิบกว่าวันนะ
ค่ะน้องต้นถามถึงงานล่าสุดนะคะ พี่แอบทราบมาบอกว่าไป casting เหลือแหล่มาเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
อ๋องานของพี่โน้ตเหรอฮะ
อืม
ก็วันนั้นไป casting สี่คนนะฮะ ก็จะมีต้นพี่น้ำแข็งปอแล้วก็บอส ก็ก็
พี่พี่ยังไม่ทราบใช่ไหมว่าเขาเลือกเรา
ผมยังไม่ทราบครับผม
แต่พี่โน้ตบอกพี่มาแล้วว่าเลือกต้นรู้สึกไงบ้างคะ
เพราะฉะนั้นก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ผมอยากเล่นหนังมากครับ มันมันโอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งไม่รู้จะเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ว่า รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกแบบ <laughs> แบบจะมีหนังแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เออจะมีผลงานใหญ่ ๆ สักทีใช่ครับ
แสดง ค่ะ เรื่องแรกด้วยรอดไหมคะไหวไหม
เรื่องแรกในชีวิตเลยฮะ
วาดวาดฝันตัวเองหน้าจอไงบ้างคะ
วาดฝันยังไงก็ ก็ก็ไม่มีภาพอะฮะก็ได้บทมาก็ใส่เต็มที่กับบทนะฮะก็เขาให้ตัวละครอะไรมาก็คิดซะว่าตัวเองเป็นตัวละครนั้นอะไรเงี้ย ก็เต็มที่ครับ
ค่ะเอาให้หล่อที่สุดเนาะ
โอ้ยไม่ห่วงหรอไม่ห่วงหรอเอาเอาเอาให้มัน
มันเป็นหนังตลกเหรอคะ หรือว่าไงเหลือแหล่
เอ่อรู้สึกว่าก็น่าจะตลกกึ่ง ตลกกึ่ง วัฒนธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะแต่ว่าก็คงจะมีตลกนะครับ เพราะว่าพี่โน้ตก็
ใช้ภาษาที่สุภาพไม่มีคำว่ามึงกู
ใช่ฮะเขาบอกว่าจะเป็นหนังที่ไม่ใช้คำหยาบเลยใช่ฮะ
อ่ะล่าสุดมีข่าวให้พี่ถาม มีภาพกับพี่ปอยตรีชฎายังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ค่ะผมกับพี่ปอยตรีชฎา
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็เป็นรุ่นพี่ครับที่รู้จักครับผมก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผม
ค่ะ
ก็ชื่นชมอะครับเป็นรุ่นพี่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นรู้จักกันได้ไงคะ
รู้จักกันได้ไง เป็นเพื่อนของญาติผมครับ ก็ก็เลยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้นเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะที่
ต้นกรุงเทพครับอยู่พระรามสองเกือบจะไม่กรุงเทพแล้ว
ค่ะ
<laughs> เกือบจะหลุดแล้ว
ไม่ได้ไปอยู่ภูเก็ตอะไรแถวบ้านพี่ปอยเนาะ
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะแต่พี่ปอยเขาทำงานกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยก็เลยเจอครับ
กลัวแฟนเขาหึงไหมคะเขามีแฟนแล้วน่ะ
อ๋อไม่ไม่กลัวครับเพราะช่วงนี้ไม่ได้เจอเลยฮะ
เข้าบ้านแล้วเป็นไงบ้างคะ ได้ติดต่อกันเนี่ยอยู่หรือเปล่า
โอ้ยตั้งแต่ออกมาไม่ได้ติดต่อเลยครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใช้เขาก็เปลี่ยนเบอร์ครับผม
เปลี่ยนเบอร์หนีเลยเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ฮะเขาเปลี่ยนของเขาอยู่แล้ว
เปลี่ยนโทรศัพท์ทำงาน
เออคงงั้นฮะ
ตอบไม่ถูกเลย
ก็ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรครับ
ค่ะอ่ะ ตอนนี้โสดอยู่เหมือนเดิมไหมคะน้องต้น
โสดครับผม
ชัวร์
ชัวร์ครับ
confirm
confirm
ค่ะ เอาฝากวันนี้ดีกว่าค่ะ กับงาน Thank you Party แล้วก็คอนเสิร์ตเราอะไรซิงเกิลเราด้วย
ก็อัลบั้มนะฮะ 2F7 Showcase จะวางแผงวันที่ 30 ตุลาคมนะฮะ พร้อมจะจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่ Impact Arena เมืองทองธานี ก็ของผมก็เป็นเพลงป๊อปร็อกนะฮะ ก็เพลงชื่อคนที่ไม่ต้องรอ ยังไงก็ฝากผลงานผมแล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ